ไปที่เพชรบุรีค่ะมีเหตุการณ์ที่สามีเก่านะคะหึงสามีใหม่ค่ะมาที่บ้านภรรยาแล้วก็เห็นภาพบาดตาบาดใจสุดท้ายตัดสินใจยิงนะคะทำให้สามีใหม่เสียชีวิตยิงไปที่กลางหลังหนึ่งนัดเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อช่วงสามทุ่มของคืนที่ผ่านมาค่ะจุดเกิดเหตุอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนยางที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีตำรวจเข้าตรวจสอบก็พบว่าพีรพลอายุ ยี่สิบแปด ปีถูกยิงเข้าที่หลังหนึ่งแผลอาการสาหัสนะคะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต แล้วที่โถงกลางบ้านก็พบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มอมอ ตกอยู่สองปลอก คนก่อเหตุก็คือพิพัฒน์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีหลังก่อเหตุหลบหนีไปนะคะแต่ต่อมาติดต่อขอเข้ามอบตัวที่กองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี เช้าวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปบ้านที่เกิดเหตุไปพบกับคุณเอนามสมมุติอายุ สามสิบสาม ปี เธอเล่าเหตุการณ์ค่ะบอกว่าคนที่ก่อเหตุเป็นสามีเก่าส่วนผู้เสียชีวิตเป็นสามีใหม่มีลูกกับเธอหนึ่งคนตอนนี้อายุหนึ่งขวบแต่ตอนนี้ตัวเธอก็เลิกกับสามีใหม่คนนี้ไปแล้วเพราะว่าจับได้ว่าสามีใหม่แอบไปมีอะไรกับภรรยาเก่าแล้วภรรยาเก่าท้องสี่เดือนเธอเองก็เลยตัดสินใจที่จะเลิกกับสามีใหม่แล้วก็กลับมาคุยกับสามีเก่าตัดสินใจที่จะคบกับสามีเก่าอีกรอบหนึ่งทีนี้วันเกิดเหตุเป็นวันเกิดของลูกที่เกิดกับสามีใหม่อายุหนึ่งขวบอะค่ะสามีใหม่ก็เลยโทรมาหาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาเป่าเค้กวันเกิดกับลูกแล้วก็จะมาลาด้วยตนเองก็ให้มา
เหตุการณ์ที่ต้องทำให้เลิกกันแล้ว
พอมาถึงเขาบอกว่าเขาปวดหัวขอกินยาและนอนพัก
ค่ะ ก็แยกกันอยู่แล้ว
ตัวเธอบอกว่าก็อนุญาตเพราะว่าคนไม่สบายจะไล่กลับไปเลยก็ดูใจร้าย
สักพักใหญ่ๆนาน แล้วทีนี้ก็มีการ
แล้วก็ยังบอกสามีใหม่บอกว่าถ้าดีขึ้นรีบกลับไปเลยนะต่อมาสามีเก่ารู้ว่าสามีใหม่มาที่บ้านก็เลยอยากจะมาเคลียร์เรื่องความรักที่มันคาราคาซังทีนี้ทางคุณเอก็เห็นว่าสามีเก่าจะมาพร้อมกับแม่คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็เลยอนุญาตให้สามีเก่ามาตอนนั้นสามีใหม่ก็อยู่ที่บ้านนะคะกลายเป็นว่าพอสามีเก่าเจอกับสามีใหม่เกิดมีปากเสียงกันชกต่อยกันแล้วหลังจากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นสามีใหม่ถูกยิง
เขากลับไป มีความสัมพันธ์กับแฟนเก่าเขาจนเขาได้สี่เดือนแต่หนูไม่เคยบอกใคร
อืม อืม แล้วแล้วทำไม
แล้วหนูก็ตัดสินใจเลิกกับเขา
อืม
ส่วนหนูเลิกแล้วอะ หนูก็คุยกับพี่พิพัฒน์ค่ะเขาทราบว่ามาเขาก็เลยจะเข้ามาขอเคลียร์เขามากับแม่เขา
อ่ะ อืม
ก็คิดว่าไม่มีอะไรคงไม่มีอะไรเพราะแม่มาด้วย
ครับ อืม
แม่เขาก็ไม่รู้เรื่องก็มาขอเคลียร์แล้วเขาก็พูดดีๆแล้วดูแลกับลูก
เขาทะเลาะอะไรกัน
เคยมีมีทะเลาะกันตอนเขาอยากให้ผู้ตายเลิกกับหนูขาดไปเลยก็คือแบบไม่อยากให้มาวนเวียน
แล้วก็เกิดมีปากเสียงกันใช่ไหม
ใช่ เกิดมีปากเสียงกัน คือพีรพล
อืม
ปรีเข้ามา
สามีเก่าคือนายพิพัฒน์ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ครับ